ที่ตำบลดงดำ เราเริ่มต้นจากการสร้างพื้นที่ของพวกเราให้มีความสุข ให้มีความสบายใจ และเป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับทุกคน มีน้องๆที่มีความพิเศษ มีความผิดปกติ ทางสมอง ทางร่างกาย และหลายๆด้าน เราออกแบบกิจกรรมให้เหมาะกับผู้เรียนทุกวัยนะคะ ทั้งนี้เราได้ไปศึกษาค้นคว้าหาความรู้มาก่อนแล้ว
ครับ ของแม่เลยนะ
เพื่อมาทำกิจกรรม ร่วมเล่น ร่วมเรียน ไปกับน้องๆ สิ่งที่ได้คือการเห็นพัฒนาการของน้องที่มาเรียนกับเรา เป็นพื้นที่แห่งความสบายใจจริงๆเลยค่ะ น้องๆอยากมาเจอกลุ่ม อยากมามีเพื่อน อยากมีสังคมร่วมกับแม่ๆป้าๆ ถึงแม้น้องจะเรียนช้า แต่น้องก็เรียนนะคะ เราเปิดโอกาสให้ทุกคนได้มีส่วนร่วม ได้ฝึก ได้ทำ ทุกคนมีน้ำใจเอื้อเฟื้อแบ่งปัน ในเวลาที่เราต้องมาอยู่ร่วมกัน ผู้ปกครองก็ได้มีโอกาสเรียนรู้วิชาใหม่ๆไปด้วย และอีกหนึ่งคนที่เราภูมิใจ พงศธรดูแลผู้สูงวัย และคุณแม่รวมสามคน คุณแม่เป็นผู้ป่วยซึมเศร้า และผู้ป่วยจิตเวชนะคะ ไม่ค่อยพูด ชอบอยู่นิ่งๆ ไม่สนใจใคร ซึ่งเราก็ใช้วิธีสอนกิจกรรมให้พงศธรก่อน หลังจากนั้นน้องก็นำไปถ่ายทอดแม่ เพราะเป็นเพียงคนเดียวที่คุณแม่ไว้วางใจ เมื่อคุณแม่เห็นหลายสิ่งหลายอย่าง เกิดขึ้นภายในกิจกรรม ก็เริ่มเปิดใจ พี่กันก็ค่อยๆเข้าไปคุย ค่อยๆเข้าไปแนะนำด้วยตนเอง พร้อมกับแนะนำพงศธรไปด้วย เราใช้เวลาในการอยู่ร่วมกันในการเรียนรู้หลายวันหลายครั้งต่อเนื่องกันมา จนคุณแม่เกิดความสบายใจ เกิดความรู้สึกปลอดภัย ร่วมเรียนกับเรา จนตอนนี้คุณแม่เดินมาหาเราโดยที่ไม่ต้องรอพงศธรแล้ว อีกหนึ่งคนนะคะ น้องแดงน้อย ป่วยแต่กายแต่หัวใจโคตรแข็งแรง น้องดูแลผู้ป่วยในครอบครัวถึงสามคน เป็นมะเร็ง เป็นโรคร้ายแรงหลายท่าน รวมทั้งตัวน้องเอง ซึ่งสิ่งนี้ไม่ได้ทำให้น้องท้อถอย หมดหวังสิ้นหวังแต่อย่างใด ได้รับการชวนจากแม่พันนีดวงดำ จึงเข้ามาร่วมเรียน เพราะหวังว่าอาจจะเป็นช่องทางหนึ่งให้เกิดรายได้เพิ่ม เพื่อนำไปดูแลครอบครัวต่อไป และนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากที่พวกเรามาเรียนรู้ร่วมกัน เป็นบางส่วนเท่านั้นนะคะ